สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ Agriculture Innovation หรือนวัตกรรมการเกษตรครับ ผมนาย Jakkaphat PHUAKSAEN รหัสนิสิต 6580100079 รายวิชาผู้นำการพัฒนาภาคการเกษตรครับ อย่างแรกเรามาทำความรู้จักกับเกษตรเพื่อความแม่นยำสูงนะครับ เกษตรแม่นยำสูงนั้นเป็นเทคโนโลยีการเกษตรที่ใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีดิจิทัลในการควบคุมปัจจัยการผลิต เช่น น้ำ ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง หรือเมล็ดพันธุ์ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และลดต้นทุน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ นวัตกรรมที่ผมชื่นชอบนะครับ คือการใช้โดรนเพื่อสำรวจแปลงเกษตรครับ โดรนเกษตรคือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเกษตรสามารถตรวจสอบสภาพเกษตรได้จากมุมสูงครับ โดยไม่ต้องสำรวจเอง ใช้กล้องความละเอียดสูง เซ็นเซอร์อินฟราเรด และ AI วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อช่วยเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนครับ หลักการทำงานของการใช้โดรนสำรวจแปลงเกษตรนะครับ คือ 1. บินสำรวจและถ่ายภาพพืชผล คือโดรนติดตั้งกล้องมัลติสเปกตรัมและกล้องอินฟราเรดครับ โดยถ่ายภาพได้จากมุมสูง เพื่อวิเคราะห์สุขภาพพืช ความชื้นในดิน และปัญหาศัตรูพืชครับ 2. คือการตรวจจับปัญหาภายในแปลงเกษตรครับ นั่นก็คือวิเคราะห์จุดที่พืชขาดน้ำหรือติดโรคโดยใช้ AI วิเคราะห์ภาพถ่ายครับ เกษตรสามารถใช้ข้อมูลนี้ปรับการให้น้ำ ปุ๋ย และยาฆ่าแมลงได้โดยตรงจุดครับ 3. คือพ่นปุ๋ยและสารเคมีแม่นยำ ใช้โดรนพ่นสารเคมีอัตโนมัติแทนใช้แรงงานคนครับ แล้วก็ช่วยลดปริมาณสารเคมีที่ใช้ได้ด้วยครับ และเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมศัตรูพืชครับ 4. ส่งข้อมูลไปยังสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ได้ครับ ข้อมูลจากโดรนนั้นถูกประมวลผลและแสดงผลบนแอปพลิเคชันเกษตรครับ ช่วยให้เกษตรสามารถวางแผนและปรับปรุงการเพาะปลูกได้แม่นยำครับ ข้อดีของการใช้โดรนนะครับ คือ 1. ตรวจสอบที่แม่นยำครับ โดรนสามารถเก็บข้อมูลภาพถ่ายและวิดีโอจากมุมมองที่สูง ทำให้สามารถตรวจสอบสภาพของพืชผลได้อย่างละเอียด รวมถึงการมองเห็นปัญหาที่ไม่อาจสังเกตเห็นจากพื้นดินครับ เช่น ศัตรูพืชหรือการขาดน้ำ 2 นะครับ คือการช่วยประหยัดเวลา การใช้โดรนสามารถสำรวจพื้นที่ขนาดใหญ่ได้ภายในเวลาอันสั้นครับ เมื่อเทียบกับการสำรวจด้วยวิธีแบบดั้งเดิม 3นะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลที่ดีกว่า โดรนสามารถบันทึกข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์ได้ครับ เช่น ความชื้นในดิน หรือปริมาณแสงที่ตกกระทบ ทำให้เกษตรสามารถวางแผนการเพาะปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ 4. ช่วยลดต้นทุนในการทำงานครับ คือการใช้โดรนช่วยลดต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการส่งคนไปสำรวจพื้นที่ต่อยากต่อการเข้าถึงครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียของการใช้โดรนนะครับมีดังนี้ครับ 1. ค่าใช้จ่ายเริ่มต้น ค่าใช้จ่ายในการซื้อโดรนที่มีคุณภาพดีและเหมาะสมกับการเกษตรอาจสูงครับ โดยเฉพาะรุ่นที่สามารถบันทึกข้อมูลหรือถ่ายภาพในความละเอียดสูง 2. คือความซับซ้อนในการใช้งานครับ การใช้งานโดรนต้องมีการฝึกอบรมหรือการศึกษาวิธีการควบคุมและการบำรุงรักษาครับ ข้อเสียที่ 3 นะครับ สภาพอากาศครับ โดรนไม่สามารถได้รับผลลัพธ์ที่ดีในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยครับ เช่น ลมแรงหรือว่าฝนตกครับ หรือถ้ามีหมอกหนา ซึ่งอาจจะส่งผลในการสำรวจไม่แม่นยำครับ 4. ข้อจำกัดด้านกฎหมายครับ ในบางประเทศหรือบางภูมิภาคนั้น อาจมีกฎหมายหรือข้อบังคับที่จำกัดการใช้โดรนในพื้นที่เกษตรกรรมครับ ซึ่งอาจทำให้เกษตรกรรมต้องขออนุญาตก่อนการใช้งานครับ ต่อไปนะครับ ผมขอสรุปการใช้โดรนเพื่อสำรวจแปลงเกษตรนะครับ การใช้โดรนเพื่อสำรวจแปลงเกษตรครับ นั้นมีความแม่นยำสูง เป็นเทคโนโลยีในการเกษตรที่ใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีดิจิทัลครับ ในการสำรวจเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และลดต้นทุนและลดผลกระทบในการใช้แรงงานคนออกไปสำรวจในพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ แต่การใช้โดรนนั้นอาจเกิดปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศและค่าใช้จ่ายเป็นต้นครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ